โอ้จิก้า รถไฟนอกราง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอ๊ะคันนี้หรือเปล่าที่มาตอนนั้นน่ะ อู้ ดู คันนี้แหละ ที่เอามาทำตอนนั้น ที่เอามา เอ่อปูพื้น วิ่งขี้ยาง อืม นี่อูสมบัติใช่เลย จำได้แล้ว อืมท่ออย่างโหดเลยครับ อยู่ที่ร้านช่างเจครับ อยากฟังเสียงไหมไหม โอ้ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย วันนี้มาร้านช่างเจครับ พอดีวิ่งผ่านเจอโรโบคอปครับนี่ เจแต่สั่งลุย โอ้ คันนี้ใครเพ้นให้เนาะ เจแต่สั่งลุย รู้อยู่ ระดับ รู้อยู่ระดับ เอ อืม ยังไง โอ้วิ่งดินมาแล้วตัวนี้ โดนดันตูดซะแล้วครับ โอ้เสาสูงตัวนี้ น่าจะเสาเก้าสิบเลยเนี่ย ฝาข้างห้าสิบห้า โอ้บังฝุ่นโหด อูไหนเนาะนี่ โอ้อูแจ็คเทอร์โบ เสียแจ็ค โรโบคอป
ข้างบนก็เหมือนกัน
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับช่างเจรับสมัครช่างเชื่อม
ครับผม
เอาน้ำตาลไหม
น้ำตาล <laughs> น้ำตาล
เบอร์โทรตามนี้ครับเชื่อมดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับรับหมดครับ นี่ครับโอ้โรโบคอป เอามาทำอะไรครับคันนี้
เรียงนาซาให้เต็มเลย
อ๋อเรียงนาซาให้เต็ม
เดี๋ยวเสียวุฒิไปถ่ายเสียก้านหน่อย
ฮะ
ไปถ่ายเสียก้านหน่อย
ที่ไหน
บ้านจิกแดงอ่ะ
จีเดไหน
จิกแดงนะเสียก้านอ่ะ
เสียการนะ
นั่นแหละ
อ๋อคันนี้วิ่งกับเสียการป่ะ
ครับ
ได้ได้เดี๋ยวไปพรุ่งนี้เด้อ
ว่าเสียสันให้ไปไม่ได้ไป
โอ้เสียสันเมื่อวานไปงานบอบมากเลย ช่างเจ ทำขาเชื่อมบันไดให้ผมนิดนึงไหมแป๊บเดียวไม่นานฮะ เนี่ย ตัดตัดเชื่อมใหม่แป๊บเดียวเอง ผมผมรีบ ผมจะเอาไปใส่
ไหนใส่คันไหน
ใส่ขุนทองแหละ
โอ้ทำไมมันชุบก่อน
นู่นนู่น ไม่ต้องชุบมันของแท้อยู่แล้วเออตัดตรงนั้นน่ะ เนี่ย ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกเชื่อมใหม่เลยเนี่ย สองข้างนิดเดียว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่อันนั้นยังใช้ได้อยู่ จะเอาใส่ให้เขา เออ
เอ๊ะมันจะตรงไหมนี่
เอ๊ะก็ทำให้มันตรงด้วยมันโค้งตัวนี่มันโค้ง
นั่นแหละ
เออ
แล้วมันจะตรงไหมนี่มันโค้งเลย
เอ๊ะไม่เป็นไรช่างเจทำได้ แป๊บเดียว
ไอ้ขโมยพอด้วยนะ
ไม่ไม่ตัดอันเดียวเลยเนี่ยตัดนี่แล้วก็ย่นใส่นี่นั่นแหละ ตัดนี่ก่อน
อ๋อมาแก้ขาใหม่ป่ะ
กันนี่ย่นมาให้เข้าเดี๋ยววัดให้
ฮะ แก้ขากระจกเหรอ
ครับผมให้มันอยู่เท่ากัน
อืม เสีย อยากฟังเสียงจิก้าไหม
ไม่ฮ้อนเลยยังไม่ได้ตีกลวย
อ้าว โอ้ดู ไม่ได้มานานครับไม่ค่อยมีเวลามาครับ นี่ อู้ ของใครนี่
นี่แหละเนี่ยเรียน ไม่เสร็จสักทีเลย
นี่ของใคร
นี่แหละทำใส่
ของอ๋อของ จิก้านะ
ครับ
อู้กี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่
สิบสี่
อู้
มือนี่ก็บันได้ทีละช่องทีละช่อง
บอก
ไปทำทีละชั้นทีละชั้นทำด้วยวิ่งงานด้วย
ทำด้วยวิ่งงานด้วยไม่เสร็จสักที
ว่างงานก็มาทำเลยมีงานก็ไปวิ่งก่อนช่างก็ไม่ค่อยว่างเนี่ยพอดีเลย
กลางคืนก็ทำให้เขาอ่ะกลางคืนน่ะ
ไม่รถเขาวิ่งงานตลอด
อ๋ออู้ออกรถพ่วงมาวิ่งยางวะวะ ดีไหม
ได้อยู่นั่นแหละ
ฮะ
สักคันเสียสักคัน
เนาะ อ๋อดิอยากฟังเสียงโรโบคอปไหม อู้สวยอยู่ดิ
ได้หยุดไหมขนาดแค่นี้ยังไม่ได้หยุดเลยจะออกรถพ่วงวิ่งแล้ว
เสีย อยากฟังเสียงไหมไหน สตาร์ทได้ไหมครับเอ้ ขอฟังเสียงหน่อยครับ เสีย แจ็คเทอร์โบจัดมาเท่าไหร่เนาะนี่ เท่าไหร่นี่คันนี้
เก้าแสนห้าครับ
เก้าแสนห้า โอ้ สีฟ้าเหรอโอ้ สี่ เอช เค โอ้ สี่ เอช เค พอพอ เดี๋ยวผมเดาก่อนว่าเสียงแบบนี้น่าจะเป็น สี่ เอช เค เสีย อันนี้ สี่ เอช เค อ่ะ นั่นไง สี่ เอช เค เป็นเสียงแบบนี้แหละ วิ่งกี่คันน่ะ
ห้าหกคันครับ
ตรงไหนบ้านจีแดงเลยบอก
ครับแยกแดงแล้ว เลี้ยวซ้ายไปครับ
สี่แยกจีแด เลี้ยวซ้าย
ถ้าขึ้นไปตรงกลางแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อ เหมือนฝาข้างห้าสิบห้านะไม่ใช่ห้าสิบนั่นนี่ ระแนงสองน่าจะระแนงสอง ครับ ฮะ อะไรนะครับ
จากนี้ไปประโคนชัยกับไปปราสาทไหนใกล้กว่าคะ
โพนชัยครับ
โคนชัย
ครับ สุรินทร์ใกล้ๆก็ปราสาทเลยครับ ครับ
ใกล้กว่าเนาะ
ครับไปทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาจากตรูธม
อ๋อไปตรูโทม
ค่ะ
อ๋อครับครับไปนี่เลยสุรินทร์ ครับ คนขับผู้สาวอย่างสวยเลยสงสัยจะเป็นลูกสาว บ๊ายบาย ลูกสาวแน่นอน เออ อันนี้นี่แต่งไม่จบสักทีครับ <laughs> โอ้ อันนี้ถังน้ำยางครับ เนี่ยไฟท้ายถ้าได้อย่างเงี้ยสวยครับ โอ้ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม สวัสดีครับ ฮะลองฟังเสียงหน่อยเพราะไหม ไปแค่นี้แหละ เหมือนยังไม่แมปครับคันนี้ มาดูภายในกันนี้หน่อยครับ อืมเบาะดำ ผู้ภายในสวยครับ สี่ เอช เค โอ้ถ้าเป็น หก เอช เค นี่สุดเลยครับ สี่ เอช เค สองร้อยสิบ โอ้ พาลูกพาเมียมาเลยนะ โอ้พาลูกพาเมียมาบ่อนสวัสดีครับ
แม่ครับ
อ๋อแม่
ค่ะ
อ๋อแม่ซื้อรถให้ลูก
จ้า
โอ
ของลูก้ค่ะ
ฮะ
ของลูกค่ะ
ของลูก
ค่ะ
โอ้ โอ้ทำไมถึง แต่ก่อนทำอะไรทำไมมาซื้อรถดั้มวิ่งดิน
ทำงานโรงงานครับ
ทำงานโรงงาน เลยกลับมาอยู่บ้าน อยู่บ้านอะไรเนี่ย
จ้า
อยู่ยุงสุกติดปีกแดงนั่นแหละ
อ๋ออยู่พยุงสุกนะ
ค่ะอยู่หน้าวัดพยงสุขนะคะ
โอ้อยู่หน้าวัดเลย
ค่ะ
โอ้บ้านเสียเหมเนาะ
ค่ะ
เสียเหมนี่อยู่ไหนเสียเหม
บ้าน น้าเห็นก็อยู่ข้างในไปค่ะ
ใช่ครับ
น้าเห็นก็เป็นร้านนั่นแหละ จ้ะ
อืม เสียเหมเป็นหลาน คันนี้ก็เพิ่งออกมาเนาะได้วิ่งได้นานยัง
สี่เข้าสี่เดือนแล้วครับ
ฮะ
สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้วนะ
ออกมาถึงพอดีเลย
อ๋อโอ้ สวยอยู่สีนี่ผมชอบเลยครับ สีเนี่ยสวย โอ้ทำไมคัสซีเงาเนี่ยล้างรถมาหรือเปล่าเนี่ย
ต้องใส่ให้เต็มเยอะ
เนี่ยผมสังเกตเห็นทำไม
ทำเสร็จแล้ว ผมได้ตก
เหล็กมันโค้งครับ เนี่ย หรือเป็นกับลอนนี้ น่าจะเป็นกับลอนนี้แหละ ปกติมันไม่โค้งอย่างนี้นะ อืม ไปดูฝั่งโน้นหน่อยโค้งเปล่า เจ๊แต่ เจ๊แต่แสดงว่าเป็นเมียครับ เนี่ย สังเกตไหม เหล็กมันโค้งครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเหล็ก ขอบสิบหก โอ้ดู มีรังกุญแจพร้อมครับ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ แต่งทำไมรถ
ขนาดเมียผู้หญิงยังแต่งหน้าเลยพี่
อันนั้น เฮ้ยนั้นเก้าอี้อะไรน่ะทำไมมันน่ะ
ครับ
เก้าอี้อะไรน่ะ
เฮ้ยไว้จัดปาร์ตี้ครับ
โอ้ สุดยอดเลยไหนบันไดผมถึงไหนละ อืม แจ๋วมีเครื่องดัดเลย เอาให้เหมือนของเก่าเลย เป็นไงงานเยอะไหม
ครับ ช่วงนี้เยอะอยู่ครับ
ช่วงนี้ทำงานไม่ทันเลยเนาะ
ไม่ทันครับ ลูกน้องก็หายครับ
เอาลูกน้องหาย ไปไหนหมด
ช่างอามไปเกี่ยวข้าวครับช่างอาม
อ๋อ ไปเกี่ยวข้าวหมด
เกี่ยวข้าว
เดี๋ยวข้าวก็หมดแล้ว
เกือบแล้วเกือบ
อืม
เลย
อืม เอาไปใส่เจ้าขุนทองครับ
เออ
อันอันเก่าคือเขาก็ต่อมาแหละเนี่ย แต่มันไม่สวยไง ทำไมครับ นี่ ช่างเจจัดให้ เอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายกับรถเสียเกียรติครับผม คันนี้ ถ้าไปวิ่งกับคันอื่นก็แบกกับเพื่อนครับ ฝาข้างห้าสิบห้า ก็จะหนักกว่าเพื่อนครับแล้วก็ความกว้าง สองเมตรสิบห้า ก็จะใส่ดินเยอะกว่าเพื่อนครับ <laughs> ถ้าวิ่งดินโซนอีสานนะแนะนำฝาข้างห้าสิบ ความกว้าง สองเมตรสิบสอง สองเมตรสิบสามนะครับประมาณนี้ครับ ถ้าใหญ่นี่ผมว่าเสียเปรียบเขาครับเพราะว่าใส่ดินไม่ไม่เห็นดิน คือโซนเนี้ยไม่รู้เป็นยังไงครับซื้อดินต้องเห็นดินแบบ พูนจากกระบะ ไม่เหมือนที่อื่นครับที่อื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมเสีย เอาไปไหนแล้ววะโอ้เดินดีเฉยเลย เสาเก้าสิบนะครับเนี่ย แต่สีอ่ะสวยอยู่สีเนี่ยชอบเลยครับ โรโบคอป สี่ เอช เค สี่ เอช เค เขาว่าฝังฝังกรวยไม่ค่อยจะหอนนะครับ มันต้องใส่โครงซิ่งหรือเปล่า
เอ้ยมันไม่ต้องคุ้มไอ้เคลียร์กันเรียบกันไอ้สั้น
ใช่ไหม มันไม่เหมือน
เจาะสั้น
หก เอช เค ครับ
เออปากให้มันเรียบให้มันเคลียร์นุ่มเป๊ะๆเลย
ใส่ได้ไหมเนี่ย
เด้อมันต้องล้าง
มันบิดนิดหนึ่งนะ เอาเสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเดินทางไปอู่เสียอันก่อน